FC ดูค่ะ มันไม่ค่อยยืดดก มันดกอยู่แต่มันไม่ค่อยใหญ่ ไม่ค่อยใหญ่ นี่เห็นไหม มีรถด้วย เอ้า แม่อยากให้ชาลีมา หานาง อึ๊บ ชาลีมันเยี่ยวจนขี้เกียจเยี่ยวแล้วแม่ ไม่ค่อยหนาว ถ้าหิมะตกแล้วไม่มีลมเนี่ย อย่างนี้เล่นได้นาน เฮ้ ลาลา เหมือนนางกินไหม สวัสดีค่ะ มา เล่นหิมะด้วยกัน มืดหน่อยนะ ไม่มีแดด ไม่มีแสงแดด นุ่มนุ่ม จับปุ๊บละลายปั๊บเลย จับปุ๊บเป็นน้ำปั๊บเลย หิมะตกปล่อยๆไม่มีลมอย่างนี้เล่นได้ทั้งวันน่ะ FC ถ้าหิมะไม่ตกนะ ออกมาไม่ใส่ถุงมือเนี่ย แข็งแน่ คือต้องใส่ถุงมือ รถวิ่งผ่านไปผ่านมา ขอบคุณค่ะ นี่รถวิ่ง โฆษณารถก่อน ลื่นไหม รองเท้าลื่นไม่ลื่นหรอก ชาลี ชาลี อะไรปิดปิด ชาลีไปเยี่ยวเหรอ รีบเยี่ยวนะ อะไรเหรอ สวัสดีครับ โอ้ <laughs> นั่น FC ดีอยู่ เยี่ยวซะ โอเค ไปหากินหิมะละ <laughs> หากินหิมะละ เยี่ยวให้เรียบร้อย นางไม่ไลฟ์นานนะเดี๋ยวโทรศัพท์นางเปียก ดูชาลีค่ะ ดูชาลี ชาลีเขาทำอะไรเนี่ย เขาควัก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  ดูเขาดูหัวเขามุดเข้าไปในหิมะเลยเหมือนเด็กเลย หัวมีแต่หิมะ ปิดปิด ชาลี ปิดปิด ปิดปิด เยี่ยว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  นางบอกว่าเยี่ยวซะนางเยี่ยวแล้ว FC เยี่ยวแล้ว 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 ชาลีเยี่ยวแล้ว นางจะพาเข้าบ้าน เยี่ยวเรียบร้อย โอเค เหลืองอ๋อยเลย ชาลี กินน้ำเยอะๆหน่อยนะจะได้เยี่ยวไม่เหลือง เอา good boy Good boy ไปเข้าบ้านไป เข้าบ้านนะเข้าบ้านไปไป เดี๋ยวไม่สบาย ขอบคุณนะคะขอบคุณ ขอบคุณ FC เดี๋ยวผมออกจากหน้าก่อน ขอบคุณ FC ที่น่ารักขอบคุณทุกแชร์ทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ อ่ะ บ๊ายบายครับ บายครับ กินหิมะอีกแล้ว ครับ ไปแล้วค่ะ